ใครในที่นี้อยากเป็นคนเก่งบ้างคะ หรือใครในที่นี้อาจจะเป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว แต่ก็ไม่เคยรู้ว่าตัวเองเป็นคนเก่ง ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง podcast ครูเก๋สเตชันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บางคนอาจจะกำลังตื่นมาแล้วเลื่อนโซเชียลดูการอัปเดตต่างๆจากเพื่อนๆที่อยู่ในโซเชียลใช่ไหมคะ ก็อาจจะเห็นว่าเพื่อนคนนั้นเขาไปฉลอง เพื่อนคนนี้เขาได้เลื่อนตำแหน่ง เพื่อนคนนี้เขาได้ทำธุรกิจ หรือบางคนก็อาจจะคิดว่า โอ้โห เพื่อนฉันทำไมโชคดีอย่างนี้ ทำไมถึงเป็นคนเก่งแบบนี้ ทำไมถึงมีความสามารถขนาดนี้ คุณรู้ไหมคะ ว่าวันนี้คุณเองก็สามารถเป็นคนแบบนั้นได้ มาค้นหาสัญญาณความเก่งในตัวเองกันดีไหมคะว่า คุณเองเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่า ข้อที่หนึ่งค่ะ คุณมีการตั้งเป้าหมายในชีวิตไหม ฟังดูอาจจะเป็นเรื่องธรรมดา แต่มันก็น่าแปลกนะคะ ที่มีคนจำนวนมากไม่เคยตั้งเป้าหมายในชีวิต หากวันนี้คุณมีเป้าหมายในชีวิตแล้ว แสดงว่าคุณเองก็เป็นคนที่มีความคิดการไกล เพราะว่าคุณมีเป้าหมาย ก็เหมือนกับว่ามีการตั้งเข็มทิศให้กับชีวิตของตัวเอง
ข้อที่สอง บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้เสมอ เริ่มง่ายๆจากตอนที่ต้นปีบางคนอาจจะตั้งเป้าหมายเอาไว้ แล้วก็ลองกลับไปสำรวจตัวเองนะคะ ว่าสิ่งที่เราได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้อะสำเร็จไหม สำเร็จไปกี่ข้อ เหลืออีกกี่ข้อที่ยังไม่สำเร็จ แล้วก็ลองตั้งเป้าหมาย บางคนอาจจะตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกาย การออมเงิน การท่องเที่ยว การหารายได้เสริมแล้วก็ได้ทำตามที่ตัวเองอะตั้งไว้ ถ้าบางข้อที่สำเร็จแล้ว อาจจะตั้งเป้าหมายใหม่เอามาแทนที่ก็ได้นะคะ เพื่อจะให้เราอะมีเป้าหมายและมีสิ่งที่ได้ทำเอาไว้อย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม คนที่ฉลาดเขาจะรักในงานที่ทำ แน่นอนค่ะว่าการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยใจอ่ะ กับการที่เราทำเพื่อจะหวังแค่เงินเป็นค่าตอบแทน ผลลัพธ์มันย่อมต่างกันอยู่แล้วค่ะ อะไรที่เรารักนะ เราจะทุ่มเทให้กับมันเต็มที่ สิ่งที่เรารัก เราจะทำมันออกมาได้ดี แล้วก็เกิดประสิทธิภาพ เราจะฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้ตนเองมีความถนัดในด้านนั้น เพื่อให้ทำแล้วก็ผลงานมันดี อีกทั้งนะคะ คนที่ทำในสิ่งที่รักยังมีแนวโน้มที่จะสามารถต่อยอดความคิดของตัวเองได้ด้วย การที่เราค้นพบสิ่งที่เราชอบ เรารักในงานที่เราทำ เราจะทุ่มเทแรงกายแรงใจ เราจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่มีอยู่ทำมันให้เต็มที่ ถ้าตอนนี้คุณมีงานที่คุณรักและคุณกำลังทำมันอยู่ คุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีแนวโน้มว่าคุณเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่งนะคะ แต่คุณอาจจะไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง ข้อที่สี่ คิดแล้วลงมือทำ ถ้าคุณเป็นคนที่ลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิด คิดในทางที่ดี คิดในทางสร้างสรรค์ คิดได้แล้วคุณก็ทำทันที ไม่ปล่อยให้ความคิดมันวนๆอยู่ในหัว ก็เท่ากับว่าคุณเองเป็นคนเก่งคนหนึ่งแล้วค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ มีการใช้ชีวิตที่มีการจัดสรรเป็นอย่างดี หรือว่าเขาเรียกว่า work life balance นะคะ ก็คือว่าทำงานก็เป็นในด้านที่ดี ชีวิตส่วนตัวก็ดี คือคุณสามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จตามกำหนดเวลางานของคุณมีคุณภาพ อีกทั้งเวลาพอคุณกลับไปที่บ้านคุณก็ยังสามารถเป็น เอ่อ คนที่เป็นมีคุณภาพในครอบครัวของคุณ สามารถปฏิบัติหน้าที่ในครอบครัวได้เป็นอย่างดี ไม่มีอะไรดีมากกว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง คือทุกอย่างโอเค ก็แสดงว่าคุณมีชีวิตที่เป็น work life balance นั่นเองค่ะ ข้อที่หกนะคะ จะมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากบางคนทำงานประจำ รับเงินเดือนเป็นรายเดือนรายเดือน ถ้าคุณสามารถกระจายช่องทางในการรับรายได้ได้ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีป้องกันความเสี่ยง เพราะเราไม่รู้หรอกว่างานที่เราทำอยู่ เราจะสามารถทำไปได้ตลอดไหม เผื่อบางทีเขาเลิกจ้าง หรือเผื่อบางที เอ่อ มันอาจจะเกิดวิกฤตอะไรก็แล้วแต่เนาะ มันก็สามารถที่จะมีรายได้ในช่องทางอื่นมา support คุณได้ด้วยนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ คุณต้องไม่สร้างหนี้สิน พูดเรื่องหนี้พูดเบาๆก็เจ็บใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรนะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังมีหนี้อยู่ มันเป็นเรื่องธรรมดา คนที่มีหนี้ก็คือเขาอาจจะเอามาใช้ในสิ่งที่มันเกิดประโยชน์ พอใช้ไปแล้วอ่ะ ทีเนี้ยเราก็ต้องหาทางที่จะหาเงินนั้น มา มาเหมือนกับว่าเอามาคืน เอามาใช้หนี้ให้หมด แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ต้องไม่สร้างหนี้สินเพิ่ม แต่สิ่งที่ควรสร้างก็คือสร้างรายได้เพิ่มดีกว่าค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ก็คือเขาจะต้องเป็นคนชอบเรียนรู้ คนฉลาดคนเก่งทุกคนเขาชอบเรียนรู้ค่ะ โลกเนี้ยมันหมุนไปอย่างไม่จบไม่สิ้น โลกเราก้าวหน้าไปทุกวัน คนที่เก่งจะต้องก้าวทันโลก จะต้องเป็นคนที่เปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ โอกาสจะเปิดให้กับคนที่คว้าโอกาสเท่านั้นนะคะ ข้อที่สิบ ข้อปิดท้ายก็คือคุณจะต้องเป็นคนที่มีความสุข คนที่คิดบวก คนที่มีพลังบวก คนที่เห็นโอกาสในทุกวิกฤต อาจจะมีท้อแท้บ้าง อาจจะมีบางทีที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันประดังประเดหรือมันเยอะเกินไป หรือมีเรื่องที่เป็นปัญหา แต่คุณน่ะก็ยังสามารถมองเห็นทางออกของปัญหานั้น หรือมองยังไงก็ได้ให้มันเห็นข้อดีในปัญหานั้นๆ ถ้าคุณสามารถทำได้แบบนี้ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่คุณเองก็มีความฉลาดอยู่ในตัว บางคนอาจจะไม่รู้ตัวเท่านั้นเองค่ะ ทีนี้พอลองมาเช็คหรือสำรวจดูแล้ว ในข้อที่ครูเก๋พูดไป คุณมีข้อไหนที่ส่งสัญญาณได้บ้างไหมคะ ว่าคุณเองเป็นคนเก่ง คุณอาจจะมีหนึ่งข้อ มีสามข้อ มีห้าข้อ หรือถ้าใครบางคนน่ะแทบจะไม่มีสักข้อหรือไม่มีสักด้านเลย ไม่เป็นไรนะคะ อย่าดูถูกตัวเอง ทุกคนเป็นคนเก่งได้ ทุกคนเป็นคนฉลาดได้ ไม่ได้การันตีว่าที่ครูเก๋ยกมาทุกข้อเนี่ยจะคือสิ่งที่ถูกต้องทั้งหมดนะ แต่หมายความว่าคุณเองอาจจะเก่งในด้านของคุณ คุณเองอาจจะเก่งในแบบของคุณ คุณเองอาจจะมีข้ออื่นๆที่ครูเก๋ไม่ได้เอ่ยถึง ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นครูเก๋เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ครูเก๋ลงคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเอง เรื่องของอาหารสมอง เรื่องของข้อคิดดีๆแบบนี้ให้ทุกๆวันเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ support กำลังใจให้ครูเก๋ด้วยการเข้ามากดติดตาม ไว้เราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้เอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ